ถ้าคุณติดตั้งแคปซูลนี้ คุณจะกลายเป็นเศรษฐีพันล้าน เมื่อชิปเชื่อมต่อกับเส้นประสาทของเด็กหนุ่ม เขาก็กลายเป็น live streamer ที่ไม่เหมือนใคร ผู้ชมสามารถ synchronize กับเส้นประสาทของเขา ผ่านแคปซูล และสัมผัสความรู้สึกทั้งหมดของเด็กหนุ่มได้ เมื่อเขาดื่มโซดาเย็นจัดขวดหนึ่ง บุคคลลึกลับก็ให้เงินเขา 3,000 หยวน ตั้งแต่นั้นมา ตราบใดที่มีเงิน เด็กหนุ่มก็จะทำภารกิจที่ได้รับ จากนั้นจึงรู้ว่าผู้ว่าจ้างคือชายมั่งคั่งที่นอนเป็นเจ้าชายนิทรา เขาใช้ชิปเชื่อมต่อประสาทสัมผัสของตนกับเด็กหนุ่ม เพื่อที่จะได้สัมผัสกับความสุขของโลกก่อนที่จะตาย เด็กหนุ่มรับเงินแล้วไปไนท์คลับ มันคือชีวิตที่หรูหราซึ่งเขาไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน เขาก็ค่อยๆ หลงใหลชีวิตแบบนี้ และรางวัลจากเศรษฐีก็ไม่เคยหยุด เมื่อเวลาผ่านไป เศรษฐีก็เริ่มเบื่อชีวิตแบบนี้ เขาขอให้เด็กหนุ่มลองเล่นกีฬาผาดโผน ดังนั้นเด็กหนุ่มจึงเริ่มกีฬาผาดโผนทุกชนิด เด็กหนุ่มติดใจจนไม่สามารถถอนตัวได้ และเศรษฐีก็มีความสุขมาก ในเวลานั้นเด็กหนุ่ม live stream มาเป็นเวลา 800 ชั่วโมงแล้ว เศรษฐียื่นข้อเสนออีกครั้ง ถามเด็กหนุ่มว่าอยากลองประสบการณ์ขั้นสุดยอดไหม พร้อมให้เงินเพิ่ม เด็กหนุ่มตอบตกลง แต่ทันทีที่กดปุ่มที่แคปซูล หัวใจของเศรษฐีก็หยุดเต้น จิตสำนึกของเขากลับถูกอัปโหลดเข้าสู่ร่างเด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มดิ้นรนอย่างสิ้นหวังเมื่อจิตสำนึกทั้งสองต่อสู้กันในจิตใจของเขา เมื่อแม่ของเด็กหนุ่มเห็นสภาพของเขา เธอก็ไปขอความช่วยเหลือจากนักพรต วันรุ่งขึ้น นักพรตเต๋ามาถึงบ้านเด็กหนุ่ม เขาใช้กระบี่ไม้ท้อเสียบเข้าคอมพิวเตอร์เพื่อตัดสัญญาณเครือข่าย จากนั้นเขานั่งขัดสมาธิ จุดกระถางธูปอิเล็กทรอนิกส์ และเริ่มร่ายมนต์คาถา จากนั้นเขาก็กางคีย์บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ออกมา และคอมพิวเตอร์น้ำเต้าก็เริ่มทำงานด้วยความเร็วสูง เด็กหนุ่มดิ้นรนอย่างสิ้นหวังบนเตียง และสมองมนุษย์สีแดงบนหน้าจอก็ค่อยๆ ถูกขับไล่ออกไป แคปซูลรูปผีเสื้อที่คอของเด็กหนุ่มก็กระพริบ และในที่สุดมันก็ค่อยๆ หลุดออกมา ในขณะที่นักพรตเต๋ากำลังจะใส่แคปซูลลงในน้ำเต้า เขาก็รู้สึกไม่ดี เด็กหนุ่มล้มนักพรตเต๋าลงไปกองกับพื้น เศรษฐีสามารถเข้าควบคุมร่างของเด็กหนุ่มได้สำเร็จ เขาบดขยี้แคปซูลทั้งหมดในน้ำเต้า และจุดไฟครั้งใหญ่เพื่อทำลายหลักฐาน แต่เขาก็ไม่ได้สังเกตว่าแคปซูลในมือของนักพรตเต๋ากำลังส่องแสง ไฟได้แจ้งเตือนตำรวจ และเศรษฐีในร่างของเด็กหนุ่มก็ถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจ ตราบใดที่เขาไม่บอกความจริง เขาก็จะเป็นเจ้าของร่างนี้แต่เพียงผู้เดียว แต่ในวินาทีถัดมาตำรวจก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขา ปรากฏว่าตำรวจที่อยู่ตรงหน้าเขาคือนักพรตเต๋า และเด็กหนุ่มก็สามารถเข้าควบคุมร่างของนักบวชเต๋าอย่างไม่น่าเชื่อ